สวัสดีค่ะ อีฟนะคะ พัฒนากรประจำตำบลลำลูกบัวค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันของตำบลลำลูกบัวค่ะ ถนนเส้นที่ดีที่สุดเป็นหมู่ที่ 6 ตำบลลำลูกบัวนะคะ ชื่อบ้านไผ่เกาะค่ะ พัฒนากรขี่รถมอเตอร์ไซค์ถ่ายวิดีโอไม่เหมาะสมเลยค่ะ เป็นอันตรายมากเลย ไม่ควรทำตามนะคะ ในส่วนของริมทางในหมู่บ้านนะคะ จะมีต้นมะขามค่ะ ต้นสะเดา ต้นกล้วย ต้นขี้เหล็ก อันนี้คือบรรยากาศของบ้านไผ่เกาะนะคะ ตามริมถนน ก็จะมีต้นกระถิน ต้นมะขามเทศ ก็จะมีต้นกะเพรา ตรงนี้ก็จะเป็นชาวบ้านนะคะ ในละแวกนี้มาปลูกไว้ หรือว่าใครที่ไม่ได้ปลูกก็สามารถเก็บกินได้ค่ะ สอบถามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในหมู่บ้านไผ่เกาะยังมีโคกหนองนาของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่แทน ลูกบ้านสามารถมาปลูกผัก เก็บผักจากที่นี่ไปกินได้นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ทำสปริงเกอร์น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ไว้รดแปลงผักให้ด้วย ในโคกหนองนาก็จะมีผักหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะกอก กล้วย ต้นแค มะนาว ขี้เหล็ก ต้นมะม่วง และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ EP ต่อไปจะพาไปชมเส้นทางนี้มีผลของตำบลไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ